อันนี้มันใครวะเนี่ยใส่เกงลายเสือ
เฮ้ยเจอคนถือเคียวแล้ว
โอ้โหเจอคนเคียว ใส่เสื้อเขียวที่เดียวนะ
เราโดนยิงหัว
อ้าวทำไมไม่เห็นมีคนยืนอยู่ตรงนี้เลยนี่ตรงรูปภาพนี่
ไหน
นี่ดิ
อ้าว
เฮ้ย
หลุดด้วย
เป็นวิญญาณไง
บัก หลุดทำไง
เฮ้ย
เอาเครื่องบินไปยัง พอเธอน่าเป็นคนเคียว
เด้
อย่าพึ่งลงนะ ลงไหนก็ได้ไปแล้วเหรอขอเข้าแป๊บนึง
กำลังขี่เครื่องบินรอ
รอกำลังเข้าจะเข้าเอ้ยเข้าแล้ว กำลังเข้าจะเข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้ว โดดได้
นี่ โดดไปเอาเสบียงแล้ว
ยังไม่ได้โดดเข้าดิ
ต่อเงินจักบาทห
ไอ้ 4,000นี่
ใครเอาเรดาร์มาวะ
หึ
เอาไปข้างหลังไปข้างหลังไปข้างนี้ไปข้างนี้
ไอ้ 4,000 นั่นดิว่าก็จะแบ่งไปใส่ธนาคารไว้
4,000บ่
แม่นแล้ว
เอาใครไปไหนวะหมายเลข2มาได้ไงเนี่ย
เมียเราเด้ของเมียเราเด้
หมายเลข2ตามมาเราต้องทำไงดี เฮ้ยหมายเลข2โจร
เนาะ
เจอโจรปล้นธนาคารจนได้ ก็ว่าอยู่ไอ้นี่มันมาด้อมด้อมมองมอง ที่ไหนได้
ได้กอซ่าละ
ใช้ไม่ได้ไม่มีกฎ หลุดอีกเวอร์ชั่น2
ได้เกาะสี่ละ
ฮะ
ได้เกาะสี่กับกอซ่าละ มาเดี๋ยวเป็นบอร์ดวิ่งแล้ว
อ่ะหลุดเวอร์ชั่น2มึงจะเกมดีเหลือเกินนะมึง
หลุดเน็กนูด
เกมดีแบบโคตรดีเลยอ่ะ
หลุดฮาหลำเน็กนูด
เฮ้ยหลุด
สวัสดีครับอยู่กับผมชีวัต
เฮ้ย
ดูชีวิตไหม ชีวัต
อันที่เป็นใส่แว่นหรือยัง
สยองขวัญวันศุกร์
ดี
บักแว่น
แว่น
เดี๋ยวเจอนนทการนี่เคยดูนนทการ
ไหนนะ
ที่อัน หัวเราะทำไมหรือยังไง
ดูหนังผีก่อนไปไหม
ห้าแพร่งมันบ่
ห้าแพร่ง ดูจนจบแล้ว ดูเรื่องเดียวแล้วก็ไม่ดูอีกเลย
งั้น เอาเป็นตายโหงตายเฮียนนี่เคยดู
อ๋อ สปอร์ตเน็กไปกันเถอะ
ที่เป็นห้าตอนในเรื่องเดียวหรือสี่ตอนในเรื่องเดียว
มาขึ้นมา ขึ้นมา แวะเก็บปืนหน่อยไหม
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่าหลุดเวอร์ชั่น3อ่ะ หลุดเวอร์ชั่น3
หลุดหัว EP 1มาแล้ว
จะกลับตอนไหนเนี่ย
น่าจะอีก จากเท่าใดก็บ่รู้คือกัน
มึงจะหลุดเยอะเกินไปแล้วนะ เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้แล้วหลุดอีกแล้ว
หลุดฮาหลำนิดนึง
นี่ ขาดหลุด
เอายังไงวันเสาร์หน้าก็ได้มาใช่ไหม
โนบขาด
ก็ต้องสรรหาเกมมาเล่นด้วยละ อ้าว
เฮ้ยเอายืนเรียงกันเลย ได้ขี่รถใครมาจอดอันนี้ไว้นี่ รถอะไรนี่เขาเอื้อนว่าอหย่าง
โอ้อย่าไปด้วย ไปที่เมืองก็เลยค่อยมีปืน ไปที่
รถแรงไงนี่ใครมาจอดเขาเอื้อนรถอหย่างนี่
นายดิ รถสปอร์ตหรือเปล่า
เอาอยู่ดีๆก็สะเก็ดไฟขึ้น
<laughs> สะเก็ดไฟช่วยอะไร ปล้นของในบ้านแล้วเหรอ ต้องมีคนมาปล้นของไปก่อนแล้วเนี่ย ไปขี่รถใครจะขี่รถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกถ่าน ก็ยังดีที่ตรงนี้ไม่มีปืน เพิ่งลงแล้วเนี่ยไม่มีปืนอะไรเลย
โดนเก็บไปหมดแล้ว
เถื่อนขนาดนั้นเลยอยู่
เก็บซะเกลี้ยงเลย
ไม่เหลือเลยอ่ะไม่มีปืนอะไรเลยมีแต่กระเป๋าเนี่ยอย่างน้อยก็มีเคียวไว้ตีศัตรู ปาละใครปาระเบิด
งั้นต้องร้องเพลง เคียวได้เลย
อย่างน้อยก็มีกระสุนปืนอันนี้
ก็คือเพลงความจริงนั้นหยอก
ของจริงนั้นหยอก
เดี๋ยวถ้าอยากฟังต้องลองไปหาใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าความจริงนั้นหยอก
พอเธอนั้นเป็นคน
เพราะเธอน่าเป็นคนเคียว
ความจริงนั้นหยอก ที่เธอบอกว่ารักกัน เธอนั้นไม่เคยที่จะรักฉัน เลยสักนิดเดียว เพราะเธอนั้นเป็นคนเคียว ที่ไม่เคยเลี้ยว
แล้วใคร
แลใคร
บ้านไหนมีนั้นวะ พอเธอน่าเป็นคนเคียว
ที่ชอบเธอเที่ยววิ่งเล่น
มีแบบถือ
เป็นไดจำง่ายเลยเนาะฟังทีเดียวถึงครับ
คนเคียวก็เคียวเกิน
นี่เลย
นี่มันเรียกว่าเดือเคียวแล้ว
เคียวถึงกับถือเคียววิ่งเล่น
มาดิ เอาปืนอะไรดีวะไปลูดเขา เดี๋ยวมึง นี่ ระโขบสี่ รอด้วยใครขี่สปอร์ตวะ
เฮ้ยรถอันนี้ได้นี่สามล้อได้นี่
ใครเอารถสปอร์ต นายขี่รถตุ๊กตุ๊ก อย่าไปยิงมัน
อ๋อ อันนี้มีไอวอล
เฮ้ย เฮ้ย
โอ
เฮ้ยเอ้อ
ย โหดไหมล่ะ
เฮ้ยโหด
มีกี่คน
ไอ้นี่น่าจะคนจริง
มีกี่คน
เฮ้ยคนเดียว
คนเดียวแรงไหม
เฮ้ยถือว่า ขี่ยิงสี่นัดนะตายนี่มาแล้วอุ้ยอุ้ยไอ้นี่มันโหด
เปิดโคโน่ เอื้อ
เออ
เอาตายหมดเลยเหรอ
อ่ะเกมโดยไม่รู้ตัว
เอาเกม อีกสักตามา